สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะในวิดีโอวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของพลังงานกับการเกิดสารประกอบไอออนิกค่ะ คราวนี้นะคะสารประกอบไอออนิกเนี่ยนะคะเกิดจากการรวมตัวกันของไอออนบวกและไอออนลบใช่ไหมคะคราวนี้พลังงานที่เกี่ยวข้องกับการรวมตัวกันของไอออนบวกและไอออนลบนะคะก็คือพลังงานแลตทิสค่ะ ซึ่งพลังงานแลตทิสเนี่ยนะคะจะต้องคำนวณผ่านปฏิกิริยาย่อยๆหลายขั้นตอน ซึ่งอธิบายได้โดยวัฏจักรบอนฮาเบอร์นะคะ คราวนี้ไอ้ปฏิกิริยาหลายขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราจะมีเทคนิคการจำนะคะ ว่ามันมีอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนใหญ่ๆค่ะ มี 5 ขั้นตอนใหญ่ๆนะคะ 1 ก็คือแก๊ส 2 อะตอม 3 ให้ 4 รับ และ 5 รวม นะคะ มี 5 ขั้นตอน แก๊สอะตอมให้รับรวม แก๊สคืออะไร สารทุกตัวต้องเป็นแก๊ส สารทุกตัว ต้องเป็น แก๊ส อะตอมนะคะ สาร ทุกสาร ต้องเป็นอะตอม ต้องอยู่ในรูปของอะตอม ให้หมายถึง ธาตุโลหะ ให้ อิเล็กตรอน รับก็คือ ธาตุอะโลหะ รับ อิเล็กตรอนรวม เมื่อโลหะให้อิเล็กตรอนก็จะกลายเป็น ไอออนบวก ตรงนี้จะกลายเป็นไอออน ลบ รวมคือ ไอออนบวก รวมกับไอออนลบ นะคะ คราวนี้สารทุกสารเป็นอะตอมเนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงนะคะ ถ้ามีเลขห้อยสมมุตินะคะ ถ้าเป็น Cl2 แบบนี้คือ โมเลกุลนะคะ แต่ถ้า 2Cl แบบนี้ก็คืออะตอมเนาะ โอเคนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ถ้าเราเขียนเป็นสมการก่อนเนาะ ตัวอย่าง การเกิด โซเดียมคลอไรด์นะคะ โซเดียมคลอไรด์ก็เกิดจากโลหะโซเดียมที่เป็นของแข็ง บวกกับ คลอรีนที่เป็นแก๊ส นะคะ จะได้เป็นโซเดียม คลอไรด์ที่เป็นของแข็งตรงนี้ คราวนี้เราจะต้องดุลสมการก่อนเนาะ ขั้นแรกเวลาเราจะเขียน การเกิดของโซเดียมคลอไรด์เราต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยมันเกิดจากธาตุอะไรบ้างนะคะ มันเกิดจากธาตุโซเดียมที่เป็นของแข็งเนาะ ทำยากับแก๊สคลอรีนเนาะ แล้วก็ได้เป็นโซเดียมคลอไรด์เนาะ คราวนี้เราต้องดุลสมการค่ะ โซเดียมสองข้างเท่ากันแหละ ต่อไปคลอรีนฝั่งนี้มี1ตัวเนาะ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายมี2ตัวเราจึงเติม1ส่วน2โอเคไหมคะ เติม1ส่วน2นะคะ อ่ะ คราวนี้ ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ แก๊ส ทุกตัวต้องเป็นแก๊ส เราเห็นแล้วว่าโซเดียมยังไม่เป็นแก๊ส โซเดียมที่เป็น ของแข็งเปลี่ยนไปเป็น โซเดียมที่เป็นแก๊ส จากสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง เปลี่ยนไปเป็นสารในสถานะแก๊ส แบบนี้เราเรียกว่าการระเหิดใช่ไหมคะ ดังนั้นพลังงานที่ใช้ในขั้นตอนนี้เราก็เรียกว่า พลังงานการ ระเหิด เนาะ เดลต้า H sub ซึ่งข้อนี้จากของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊ส จากของแข็งนะคะ เปลี่ยนไปเป็นแก๊ส แบบนี้เรา มันเป็นการสลายพันธะที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะมีคำพูดอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่า สร้าง คาย สลาย ดูดนะคะ สร้างคาย สลาย ดูด ดังนั้นนี้เป็นการสลายพันธะ เป็นการดูดพลังงาน ดูดพลังงานใช้เครื่องหมายบวกนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่2อะตอม ตัวไหนล่ะยังไม่เป็นอะตอม อ๋อ คลอรีนเนาะ คลอรีนยังไม่เป็นอะตอมนะคะ ดังนั้นจาก1ส่วน2คลอรีน ก็จะกลายเป็นคลอรีนเฉยๆ เป็นอะตอมคลอรีน เนาะ สัมปเลขตรงนี้เราใช้ดุลสมการเฉยๆนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะได้ว่าตรงนี้เป็นการที่มัน จากเดิมคลอรีนเนี่ยสร้างพันธะอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันตัดพันธะตรงนี้นะคะ เราเรียกพลังงาน การสลายพันธะ อีกคำหนึ่งเราใช้คำว่า e dis นะคะ ใช้ว่า e dis อันนี้ก็เป็นการสลาย สลายก็ดูดพลังงานเหมือนเดิม นะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อนี้นะคะ ข้อนี้เนาะ เวลาโจทย์สำหรับอะตอมในอันนี้นะคะ เวลาโจทย์กำหนด โดยส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ โดยส่วนใหญ่ถ้าโจทย์นะคะจะกำหนดพลังงานมาให้ก็คือจากคลอรีน 2 ที่เป็นแก๊สได้เป็น 2 คลอรีน ที่เป็นแก๊ส แล้วเขาก็จะให้มาว่าพลังงานในการสลายพันธะเนี่ยเท่ากับค่าค่าหนึ่ง แต่จากในสมการของเราแบบในสมการตัวอย่างแรกตรงนี้นะคะ เราจะใช้แค่1/2ของสมการด้านล่างใช่ไหมคะ ดังนั้น E dis ตรงนี้เราจะใช้พลังงานแค่1/2 E dis เท่านั้น เนาะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับ x ส่วน 2 เท่านั้น นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ให้ค่ะ ตัวที่ให้ก็คือโลหะเนาะ โลหะก็คือโซเดียม โซเดียมให้อิเล็กตรอนกลายเป็น โซเดียมไอออนบวกอิเล็กตรอน อันนี้ก็คือพลังงาน ionization นั่นเอง พลังงาน ionization ก็คือ IE เนาะ อันนี้ก็เป็น IE 1 เนาะ เป็นการดูดพลังงานเช่นเดียวกัน ต่อไปขั้นตอนที่ 4 รับ เนาะ คลอรีน ที่เป็นสถานะแก๊สรับอิเล็กตรอนนะคะ ได้เป็นคลอไรด์ไอออน นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า สัมภคภาพอิเล็กตรอนหรือว่า EA นะคะ หรือว่า EA ซึ่ง อันนี้เป็นการสร้างค่ะ รับอิเล็กตรอนเข้าไป สร้างด้วยกันเป็นคาย และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 5 คือ รวม ไอออนบวก รวมกับไอออนลบ ได้เป็น ผลิตภัณฑ์ของเรา ตรงนี้เราเรียกว่าพลังงาน แลตทิส นะคะ ใช้ตัวย่อว่าตัว U อันนี้เป็นการสร้างก็ คายพลังงานใช้เครื่องหมายลบ เนาะ ดังนั้น อันนี้คือแต่ละขั้นตอน และเมื่อเราจะหา พลังงานรวมค่ะ เมื่อเราจะหาเดลต้า E หรือเดลต้า H ก็ได้นะคะ ตรงนี้คือพลังงาน ของปฏิกิริยา เราก็จะหาได้จากเอาพลังงานทุกตัวมาบวกกัน เดลต้า H sub บวก E dis บวก ขอโทษค่ะถูกละ บวก IE บวก EA บวกพลังงาน lattice แต่พลังงานที่มีการคายพลังงาน หน้าตัวเลขเราต้องอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือสูตรใน การหาเนาะ คราวนี้เรามาดูการ เรามาดูการเขียนนะคะ การเขียนวัฏจักรบอนฮาเบอร์ การเขียนวัฏจักรบอนฮาเบอร์นะคะ เรามาดูการเวลาเริ่มให้เราเริ่มที่สารตั้งต้นค่ะ สารตั้งต้นก็คือตัวนี้ เริ่มที่2ตัวนี้นะคะ โซเดียม ที่เป็นของแข็งทำปฏิกิริยากับ1/2คลอรีนที่เป็นแก๊ส ให้เรานึกถึงขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะคะ แก๊สอะตอมให้รับรวมเนาะ ดังนั้น โซเดียมที่เป็นของแข็งตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นแก๊ส ตรงนี้ก็เลยได้เป็นโซเดียมแก๊ส เดลต้าตรงนี้คือเดลต้า H ต่ำใช่ไหมคะ ถ้าขั้นตอนไหนดูดพลังงานใช้ลูกศรขึ้นแบบนี้นะคะ บวกกับ1/2 Cl 2 แก๊สที่ไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไร ต่อไปแก๊สแล้วต่อไปอะตอมค่ะ คลอรีนตรงนี้กลายไปเป็น ตรงนี้กลายเป็นคลอรีนที่เป็นอะตอมเดียว เนาะ บวกกับ Na แก๊ส ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม ต่อไปเนาะ แก๊สอะตอม ต่อไปให้ค่ะ ให้ ดังนั้นจากโซเดียมตรงนี้ให้ไป1อิเล็กตรอนค่ะ โซเดียม บวกไอออนเนาะ บวกกับ1อิเล็กตรอน ส่วนคลอรีนไม่ทำอะไรก็ดึงมาค่ะ เราอาจจะเขียนติดกันตรงกลางก็ได้เนาะ จากนั้น ให้ค่ะ แก๊สอะตอม ให้แล้วรับค่ะ คลอรีนตรงนี้รับอิเล็กตรอนค่ะ Cl รับอิเล็กตรอนมากลายเป็น Cl ลบ บวกกับ Na บวก สุดท้ายรวมกันได้เป็น รวมกันนะคะ ได้เป็นโซเดียมคลอไรด์ ที่เป็นของแข็ง ตรงนี้คือพลังงานและทีส่วนขั้นตอนก่อนหน้าคือ EA อ๋อครูลืมเขียนทุกขั้นเลยเนาะ ขั้นตอนนี้จาก โมเลกุลไปเป็นอะตอมก็คือ E dis จาก อะตอมตรงนี้กลายเป็นไอออนบวก ตรงนี้ก็เป็น IE 1นะคะ สุดท้ายเราจะหาพลังงานรวม ลากจากสารตั้งต้นถึง ผลิตภัณฑ์นะคะ ตรงนี้คือ เดลต้า E นะคะ นี่ก็คือลักษณะของวัฏจักรบอนฮาเบอร์ของเรานะคะ ก็จะเขียนในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็คำนวณพลังงานตามนั้นเลยนะคะ ในวิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ ในวิดีโอถัดไปนะคะ เราจะมาดูเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ เกี่ยวกับ วัฏจักรบอนฮาเบอร์ เราจะได้ดูตัวอย่างการคำนวณด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ